ฮัลโหลก็สวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมมีเช่นเคยนะครับ Touka CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในแบบ ST Block Battlefront นะครับนะก็ สวัสดีนะผมนะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับนะแต่ก็มีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์มาว่าพี่ครับสอนทำ Upgradestider camera หน่อยครับนะก็จริงๆเนี่ยน้องเขาขอมา 3-4 เดือนก่อนแล้วนะแต่ผมแม่ง ignore ไงคือแบบผมก็บอกว่าครับครับเดี๋ยวทำให้ครับและสรุปคือกูไม่ทำอ่ะกูไปทำคลิปอื่นแทนซึ่ง ที่ผมไม่ทำเพราะว่าผมไม่รู้เลยว่า quest มันทำยังไงเพราะว่าผมเป็นผู้เล่นที่ คือง่ายคือผมซื้อ Upgrade Strider โดยที่ไม่ต้องทำ quest เลยนะถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในช่วงที่ map ST Block Battlefront เนี่ยมันกลับมาเปิดใหม่อีกรอบนึงก็คือเป็นรถที่ Data แม่งหายแล้วคนจำนวน 1,000 2,000 คนเดี๋ยวต้องไปขอ restock Data จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยกเลิกไปทำให้ผมกับเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนเนี่ยต้องมาฟาร์มใหม่กันจนทุกวันนี้นะครับนะ โอเคก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าพลาดช่วงนี้ไปผมก็จะมาสอน วิธีหาเจ้า Upgrade Strider ใช่ไหมไม่ใช่สอนหาคือสอนทำ quest เออง่ายๆนะก็หลายคนแบบอยากให้ผมอยากให้พี่สอนทำ quest จังเลยครับโอเคได้น้องชายครับผมโอเคก็ก่อนที่จะรับชมนะผมก็เช่นเคยผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเรานะครับผมนะ โอเคผมเพื่อเป็นการเสียเวลาผมเราก็ไปรับชมกันเลยแค่ผู้ชมเราก็เดินมาหาพี่ Scientist CCTV ผู้ชมนะหรือ Scientist Camera ผู้ชมนะเนี่ยผมมันก็จะมี quest อยู่ 2 อันนะผู้ชมนะอันแรกจะเป็นของ Scientist Camera แล้วก็ที่ 2 จะเป็น Upgrade Strider นะ ผู้ชมก็กดมาประมาณนี้นะก็อันนี้จะเป็น quest ของเขาทั้งหมดนะ quest ถือว่าน้อยมากนะน้อยกว่า ตัวอื่นนะผู้ชมนะถือว่า น้อยที่สุดไปแล้วสำหรับ quest ของเขานะคุณผู้ชมเนี่ยจะต้อง ซื้อคุณผู้ชมจะต้องมีเจ้าอัพไอ้ Strider Camera ร่างแรกก่อนนะผู้ชมนะก็จะเอาไปตัวไหนนะก็ แป๊บนึงนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ในโหมดStrider เนี่ยคุณผู้ชมต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับนะไอ้ตัวนี้ผมคือผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะ คุณผู้ชมจะต้องมี Large Camera ด้วยผู้ชมนะก็ถามว่าทำไมถึงต้องมี Large Camera ก็คือ Large Camera เนี่ยมันจะต้องใช้ในการฟาร์มมาสนั่นเองนะกับ เจ้า Strider กับอันนั้นนะครับโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็จะไปดูตัวเกมเลยผู้ชมนะ quest แรกนะผู้ชมนะก็คือเขาให้เราทำการยิง skill cannon ผู้ชมประมาณ100ครั้งนะครับนะก็ skill cannon เนี่ยจะคือปุ่ม E นั่นเองนะครับนะซึ่ง สำหรับพี่นะผมนะก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องนับนะครับคือกดยิงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะคือ100ครั้งอะมันดูนานก็จริงนะแต่ผมคิดว่ามันไม่นานหรอกครับนะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็กด cannon แบบกดเพิ่มมาหน่อยผู้ชมกดแบบไม่รู้กี่ครั้งนะครับนะโดย damage ความแรงผมไม่รู้เท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ มันก็ใช้ได้ผู้ชมนะโอเคก็จะประมาณนี้ชมนะสำหรับ quest แรกผู้ชมนะก็แค่กด skill cannon ไปเรื่อยผมซึ่ง cooldown มันก็ไม่ได้นานมากผู้ชมนะถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมีชิปฮอกแมนอยู่ในทีมเนี่ยสามารถให้เขา buff skill ลด cooldown ได้นะผู้ชมจะทำให้เรายิง skill cannon ผมนะเพื่อใช้ในการทำ quest ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับนะ โอเคผมแล้วก็จะไปดู quest ต่อไปกันเลยนะครับผม โอเคผู้ชมอย่างต่อไปนะครับก็คือคุณผู้ชมจะต้องฟาร์ม mastery ของอัปเกรดที่ Strider Camera ร่างแรกผู้ชมนะประมาณ 40นะครับผู้ชมนะก็คือฟาร์มถึงมา40ด้วยกันนะครับนะก็ส่วนตัวก็ฟาร์มไม่ยากหรอกครับนะแค่ไปฟาร์มในโหมดซอมบี้คริสต์มาสนะผมเคยทำตารางไว้แล้วนะว่าฟาร์มโหมดไหนดีนะครับนะ แล้วก็อีกตัวนึงผู้ชมนะก็จะเป็นเจ้า Large Camera ผู้ชมนะซึ่งผมแนะนำว่าถ้าอยากฟาร์มให้เวล25ไวๆนะครับก็ให้ใช้ร่าง Large Laser ผู้ชมนะโดยร่าง Large Laser เนี่ยจะได้จากไหนผู้ชมนะก็คือได้จากกาชานี่นะครับนะอันนี้กูว่าหลายๆคนน่าจะรู้แหละก็ผิด ผู้ชมนะก็มันจะอยู่ประมาณเนี้ยกาชานะคือถ้าคุณโชคดีหน่อยนะเจอมันอยู่ตรงกลางตู้ผมแนะนำให้สุ่มหรือไม่ก็สุ่มตรงนี้ก็ได้นะมีโอกาสได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ตรงกลางมันก็มีโอกาสหลุด rate เหมือนกันนะผมยังไม่เคยเล่าผู้ชมฟังว่าไอ้เชี่ยกูสุ่มแล้วหลุด rate นะ โอเคก็สำหรับการฟาร์ม mastery เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปฟาร์มโหมดซอมบี้ไม่ก็คริสต์มาสนะผมแนะนำคริสต์มาสดีกว่านะคือโหมดคริสต์มาสเนี่ยมันจะได้เยอะกว่าซอมบี้ถ้าเกิดผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นไปถึง wave ที่ 9 ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าที่ถึง wave ที่5เนี่ยก็คือมันจะได้พอๆซอมบี้หรือได้น้อยกว่านี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คือส่วนใหญ่คนที่เล่นเนี่ยจะอยู่แค่ wave 5 wave 6นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวดาวเทียมที่แบบโอ้โหน่ารำคาญมากนะ เองนะอันนี้ผมพูดตรงเลยจากประสบการณ์ที่ไปฟาร์มคริสต์มาสมาคือกูตายตัวเหี้ยนี้บ่อยมากนะแล้วกูก็เก็บมันเข้าเส้นมากเลยนะ โอเคผู้ชมก็ มันจะประมาณนี้ผู้ชมสำหรับ quest วา mastery แล้วก็ต่อไปผู้ชมก็จะเป็น quest ต่อไปผู้ชมเป็นมันว่าเป็น quest ไหมนะก็คือผู้ชมจะต้องหาเจ้าแฟลชไดรฟ์4 5 แล้วก็ 6 แล้วก็รวมถึงคีย์การ์ดด้วยนะผู้ชมนะโอเค ผมก็จะให้ผู้ชมไปดูแฟลชไดรฟ์4ผู้ชมนะโดยเจ้าแฟลชไดรฟ์4เนี่ยจะ drop จากเจ้า G-Man 2.0 นะครับผมไม่รู้ว่า G-Man 2.0 2.5 ผมก็จำไม่ได้ละ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยก็ไปดูคลิปเก่าได้เป็นคลิป สอนทำ UTCM เวอร์ชันใหม่ครับเป็นช่วงที่มันมีแฟลชไดรฟ์คีย์การ์ดเข้ามาใหม่ผมก็ทำคลิปไปแล้วนะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้เรื่องนะเอง โอเคผมต่อไปก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์5แฟลชไดรฟ์5กูอยู่ไหนวะเนี่ยแฟลชไดรฟ์5แฟลชไดรฟ์5เนี่ยจะ drop จากเจ้าตัว Acid Skull ชมก็คือไอตัว ไอโครงกระโหลกที่มันพ่นไฟได้ผู้ชมนะเออพ่นไฟเหี้ยไอโครงกระดูกที่มันพ่นกรดได้ผู้ชมนะเออไอตัวนั้นแหละนะมันจะ drop แฟลชไดรฟ์5เอาไงคือมีโอกาส drop ส่วน แฟลชไดรฟ์6เนี่ยก็จะ drop จากเจ้า G-Man Decoy ครับคุณผู้ชมนะจะเป็น G-Man ร่างปลอมนะครับเลือด10,000นะเวลาที่มันตายมันก็จะโยนระเบิดลงมาครับนะสำหรับใครที่ไม่รู้แต่ผมว่าหลายๆคนจะรู้แล้วว่าแฟลชไดรฟ์6 drop จากเจ้า G Decoy แล้วก็สุดท้ายผู้ชมนะคีย์การ์ดนั่นเองนะคีย์การ์ดเนี่ยจะ drop จากเจ้า G-Man 3.0 นะครับอันนี้ก็น่าจะหลายคนน่าจะรู้แหละนะแต่บางคนเขาก็ไม่รู้ว่ากลัวอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเออมัน drop จาก G-Man 3.0 นะก็คือไอ้ G-Man เลือด15,000นะผู้ชมนะคือมันจะเกิดที่ wave 55นี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกัน wave 55กับ65แล้วก็70อะไรนี่แหละถ้าจำไม่ผิดสำหรับเจ้า G-Man 3.0 นะครับซึ่งข้อเสียหลักก็คือคีย์การ์ดเนี่ยหายากสุดแล้วนะในบรรดาแฟลชไดรฟ์หรือเขียนทั้งหมดนะ โอเคผู้ชมก็จะจบไปแล้วผู้ชมสำหรับวิธีทำ quest ของ Upgradestider จริงๆเนี่ย quest มันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรนะจริงๆไม่ยากเลยสำหรับผมนะง่ายมากเลยนะแต่หลายคนแบบ ไม่ให้ผมมาสอนทำคือจริงๆกูก็ไม่เคยทำนะคือผมเป็นผู้เล่นที่แบบโชคดีมากคือซื้อ Upgradestider มาเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบเสียดายไม่ต้องฟาร์มพวกคีย์การ์ดอะไรมาเผื่อคือปกติถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แบบ ที่มี Upgradestider เนี่ยก็จะต้องฟาร์มคีย์การ์ดถึง3อันเลยนะแบบเพื่อจะทำ quest ของตัวใดตัวหนึ่งนะ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องทำระดับ Upgradestider ผมแนะนำว่าให้ทำ Scientist CCTV ดีกว่านะครับถ้าถามว่าทำไมผมแนะนำให้ทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะผู้ชมนะก็จริงเนี่ยผมก็ ว่าจะสอนทำ Scientist TV ครับผม Scientist TV อ่ะ คือผมก็จะสอนทำคลิปของ quest ของ Scientist Camera ชมนะเป็นคลิปต่อจาก Upgradestider ชมนะถ้าเกิดว่าคลิปเนี้ยยอดวิวมันดีนะผมก็จะทำต่อเลยนะก็คือช่วงเนี้ยพี่ไม่รู้จะทำอะไรละ คือแบบผมว่าจะเลิกเล่นแบบเนี้ยไปชั่วคราวนะก็คือแบบ เออกูฟาร์ม mastery กูทำไอ upgrade speaker carrier หมดแล้วไงกูก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อดีแล้วนะก็น่าจะพักแบบยาวๆนะรออัปเดตใหญ่part 3มาอย่างเดียวนะเออผู้ชมนะผมไม่ฟาร์มแม่งละ mastery อ่ะคือกูรอ quest ดีกว่าว่ามันจะยากแค่ไหนเชียวสำหรับ quest ของอัปเกรดท่าน TV Man นะก็ผมว่าหลายๆคนน่าจะรอเหมือนกันนะคือพี่แกแม่ง leak spoil อย่างเยอะนะล่าสุดเลย โอเคผู้ชมนะก็จบแล้วนั่นเองนะจบจริงๆเลย แล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็ อยากให้ผมสอนทำตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้ผู้ชมถ้าเกิดว่าคลิปนี้ยอดวิวมันดีนะผมก็ว่าจะกลับมาทำต่อได้เองครับผม โอเคครับก็สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนผู้ชมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ